สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าแม่แม่บ้าน PU กรี๊ดถูกใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งนะคะคลิปนี้นะคะ ลูกๆทั้งสองก็ปรับความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ๆก็นอนหลับกินอิ่มได้แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงลูกๆแล้วค่ะ ตอนนี้ลูกๆ happy ending แล้วค่ะ คืนดีกันแล้วนะคะ หายงอนกันแล้วค่ะแถมซื้อของมาฝากกันด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแม่อุ้มพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างนะคะ
จิ้มมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ จิ้มมาเลยจิ้มมาเลย เลือดบาเลือดบาสบู่ที่ปักหมุดนะคะคือ3ก้อนตะกร้าที่4 190นะ เท่ากับพารา1ก้อน ซื้อ1ก้อนได้เป็น3ก้อนเด้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ นี่ น้ำอันนี้เขาต้อง boost ด้วยน้ำแข็งนะคะ ไป boost เซลล์แบบ boost energy อ่ะ คือจะ boost ขึ้นมาแบบหนึ่ง step แบบ boost ผิว boost เซลล์ boost ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ฉันจะกินกาแฟรอบบ่ายอันนี้จะชงให้ลูกนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยูเพิ่นอยู่ใส่อยู่นี่ล่ะ อ่ะ นี่หนึ่ง มาเร็ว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  มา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 จิ้มมาจิ้มมา แม่แม่บ้านพี่ยูก็เป็นอารมณ์ดีเขามาดูมานี่ดูว่าเป็นหยังกัน มาบอกสู่ฟังหน่อยเร็ว ไผเป็นหยังไผว่าหยัง ไผเป็นหยังพี่น้อง มาค่ะมาค่ะรอบบ่ายได้อีกหนึ่งซองนะสำหรับคนที่ อยากแบบด่วนๆในการแบบเอาห่วงยางออกนะคะ ฉันรู้สึกว่านี่บังหนาปะแต่ว่ากะย่อม ให้มันตุลุยตุลุยตุลุยอยู่นี่แหละ เลือดบอของเล่นใหม่ค่ะ ตะกร้าสบู่คือตะกร้าที่4นะคะปักหมุดให้แล้วใครอยากจิ้มก็จิ้มได้เลยใจคุณยูเข้ากล้องเหรอเขายังไม่อาบน้ำ เขายังไม่อาบน้ำเขาเพิ่งตื่น เขาเพิ่งตื่นเขามานอนเว้นต่อ เขามาจากไปหาเฟิร์สแล้วเขาก็นอนเว้นต่อ อิ่มอกอิ่มใจได้แม่คลิปน่ารัก อิ่มอกอิ่มใจคลิปน่ารักอีหยังฉันมีเด็ดกว่านั้นฉันจะไม่บอกเลย ใครอยากรู้อย่างกระจิ้มมา จิ้มหาอะไรนะ คือนางยิ้มมุยมุยเนาะ ส้มกาแฟดีกว่าบ่ปาก ส่งกาแฟดีกว่า สั่งสบู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ เหรียญอยู่เบิดมือละมาขึ้นเหรียญจนว่า229แต่เอาทั้งหมดเมื่อวานนี้นะ แม่อุ้มเปิดโปรสบู่มาวันแรกอะ ไป300บ้านเลยนะตัวเองขอบคุณนะคะขอบคุณทุกความเมตตาความรักความเมตตา300บ้านเลยนะ นางเมาม้อยอยู่ผู้เดียวนี่ได้300บาทแต่ไม่ธรรมดาเด้พี่น้องแสดงว่าพี่น้องเนี่ยให้ความเมตตาเอ็นดูแม่อุ้มคักอยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ พ่อ iPad เปิดได้ปะ พ่อเบื้องหนังเตี๋ย
อืม
iPad ที่ไหน
ใช่ครับ
เปิดให้หน่อยเร็ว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 แอดมาทำงานเร็วต่อไปเราจะมีเพจที่ เราจะมีอีกบ้านหนึ่งนะคะที่ขายไอ ปล่อยสินค้าพวกเกี่ยวกับอาหาร ผลิตภัณฑ์ทางอาหารเหมือนเดิมที่เราเคย แต่อาจจะไม่ได้จิ้มไม่แน่อาจจะเอาลงต่อให้ แต่เราจะไปไลฟ์ที่ บ้านฟ้าของเรา อันนั้นนะ มีหลายท่านนะคะคุณแม่หลายท่านถามมาว่ายังไงเดี๋ยวแม่อุ้มไปดิวกับโรงงานก่อนโรงงานทำกุนเชียงทำปลาหมึกหมึกแห้งนี้ต้องไปรอที่เขา เอาขึ้นมาช่วงนี้ช่วงหน้ามรสุมไม่รู้จะได้เยอะไหม ทุกคนบอกหมึกแห้งอันนั้นอร่อยมาก อยากได้อีกอ่ะอยากชิมอีก เดี๋ยวจะเปิดโปรให้ หมึกแห้งปลาเส้นอะไรอย่างเงี้ยสบู่ใช้ดีจริงค่ะเดี๋ยวนะคะขออ่านคอมเมนต์คือสายตาสั้นนะคะคือดูน้องที่เลื่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ มากาแฟรอบบ่ายเร็ว boost energy กันหน่อยบ่ายไหนไม่รู้นี่ บ่ายเด็กกับบลู ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
19%
ทำยังไงดี
บ่เป็นหยังไปเรื่อยๆบ่มีหลาย
จิ้มชาร์จได้ไหม เรามีของเล่นนะคะเราถอยออกมาใหม่เลยทั้งหมด ของเล่นของเราบ่เห็นหน้าข่อยก็เป็นอย่างดอก
ก็ต้องเอาเบาะว่างดาก
แมนข่อยเตี้ยเลย หามเอ้ยบ่ได้กูเตี้ย บ่เป็นกูต้าได้พี่น้องบ่ได้กูเตี้ยนั่งลงแล้วอันตำกว่ากาแฟ นั่งหมอนเขาเลยเลย
นั่งก็ไม่ใช่ครับ
ครับมันมืนเนาะบ่เนี่ยโต๊กบ่เนี่ยเฮ็ดคุณลุนลงไป
ศูนย์มัน
ว้ายเลือด
ตาเข้าไปเออ
หามเงินบ่ได้กูเตี้ยบ่เป็นกูต้าเห็นกูเตี้ยไทยเอง
ได้กินสามรวงนี่ยัง
สารกูเตี้ย <laughs> โอ้ยนะวายุว่าสั่น เอา
กูเตี้ยไทยวนว่าเนี่ยกูเตี้ยไทย
กู
กูเตี้ยไทยลอยว่าเนี่ย
เตี้ยสาวชัยภูมิบ่เด้อสาวชัยภูมิผู้สูงกับมีเด้อ บ่าย5 โมงแม่มาค่ะ แม่อุ้มคนสวยสวัสดีค่ะขอจอขอใจมาเข้ามาเข้ามาเร็วๆบ้านพี่ยูก็เป็นหาวๆดีดๆเป็นอีหยังไปหากินยาตัวใดมาเว้าสุฟังในฉันบ้านเข้าบ้านตัวมีหยังบ่โอ้ย CEO ก็ได้ว่าซั่น CEO กับทุลักทุเล มีของเล่นใหม่แล้วก็จะกินกาแฟนะคะเพราะว่าเมื่อกี้น้ำบูทเซลให้คุณอยู่น้ำบูทเซลเดี๋ยวเดือนหน้าออกนะคะ เดือนหน้าเด้อไม่แน่นะ live special อาจจะ live special UP ไม่ต้องเป็นพี่ยูหัวมันล่ะ มันเป็นปูมันไตดีต้องเป็น UP เด้อขั้นรอบนี้กลับมาได้ต้องเป็น UP ให้มัน up UP แปลว่า up ถ้ามันกลับมาหากันรอบนี้นะ ผู้ใดว่าดีว่ามา แม่ไปเบิ้งคลิปลูกเคยไปล่ะบ่เลยผู้ใดจะไปเห็นเนาะไปหาตามเบิ้งคนป่านนั้น ก็มาตามเบิ้งคลิปฉันตัวขั้นหักกันน่ะ เบิ้งแม่เฒ่านี่ไปยังมาหาขายของซะนี่เปียง คันผู้สาวบ่เครียดให้ก็บ่มาส่งดอกกุหลาบไปกูจักเที่ยดอกมาขึ้นส่งดอกกุหลาบเสย สั่นตัว กูบอกแล้วสูเป็นสวรรค์เบียงบ่ เออ UP ถึงจะปังจริงให้มันอัพ อย่ามาเป็นปู แปดขาแล้วมันไต่หน้าไต่หลัง พี่น้องว่าจังไดเห็นด้วยกับข่อยบ่ หัวข่อยคือฟู่แท้พี่น้องว่าแม่นผัวยองหัวเด้ นางอยู่พัดลมปิวคักเนื่องจาก บ่ได้สระ <laughs> ผัวข่อยมาขึ้นนี่กินน้ำองุ่นนอก สองขวดหนึ่งหามเลย ที่พ่อ เออ อัพนี่เฟื่องฟูทุกอย่างเลยแม่ใช่ คือรอบนี้นะคะ ให้มันเป็นอัพเซเดอร์ค่ะมันกลับมาอีหลีเนี่ยแต่ไปถามเขาก่อนว่าเขาจะกลับมากันได้ไหม ปล่อยเอารถแม่ไว้ขอสิดาคักๆอยู่มานั่งต่อหน้ากูซะแม่ <laughs> เฮ็ดเป็นวุ่นวายเบิด ประเทศนี่แม่ <laughs> กาแฟอร่อยสั่งหลายรอบขอบคุณค่ะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ เดี๋ยวนะเข้าไป
ยินดีกับ PU ด้วยนะคะ คืนดีกันแล้วค่ะ น้องๆ ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ happy ending แล้วค่ะ ตามภาษาของวัยรุ่นนะคะ มีงอนกันบ้าง มีงอกันบ้าง แบบนี้แหละค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจ ให้เข้าใจแล้วก็จูนหากันใหม่ค่ะ ซึ่งแอดเองนะคะว่าทำเหมือนแม่อุ้มก็ดีเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนเป็น UP ก็ดีเหมือนกันค่ะ ใครคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ แล้วนะคะช่วงนี้นะคะ ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากต่ออุ้มรักค่ะ และภาพสวยๆข้อความดีๆจาก Facebook น้องยูกิพิมรกานะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ